นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมัทเมภันเตอุ กาสทวารัตเยนกตังสัพพังอปราทังขมัทเมภันเตอุกาสะขมามิภันเต ข้าพเจ้าขอขมาต่อพระรัตนตรัยเพื่อการสำรวมระวังในพระรัตนตรัยในการสืบไปด้วยเถิด อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมาอิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมาอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
กราบ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัม ปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมพิโยชิตสาภลาติง โครัมปนารวกมาขมถาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากกมสนีวสุธาลุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคาคมติหาทสุธาลุนันตังทาวันติโย ชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กาตวานกาธมุทรังอิวคาพินียาจินจายทุกทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิภูทังมหิทิงปูเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติติภุชเคนะสุตาทหทัง พระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทระวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมัง คลาอาถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวา นิโมขังสุขังอธิคเมยนโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายสาปปานินาง ภูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยหุชยัต สุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาพพุทธานัง อาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง พระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานรพันตเท ปทาขิเนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง สังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิฎกาตยา นุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังราพังโสธีภคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต อายุโทพระโททีโลวันนโทปฏิภาณโทสุขาสคาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขัน จะปฏิภาณโททีคายุยสวาโหติยะทิยทุปปัชติติ สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาปวาชิโตสัพพเวรมติกันโต นิพุโตจตุวังภวสาพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง กาเลททันติสปัญญาวทัญญวีตมัจจารา กาเรนทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุวิปัสสนมนาตัสวิปุลาโหติทักขินาทินา เยตถาอนุโมทันติวยาวจังกโรติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสภาคิโนตัสมาทเทปฏิวานจิตโตยถาทินังมหาพลังปุญญานิปลโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ โพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังปิติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปกโพชังคา สัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสมถคาตา ภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตหันตุสัพพทา เอกสมิงสมเจนาโทโมคลานันจากกัสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพจังเคสตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคามุจิงสุตังคเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตหันตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคเลนเยนะพิปิลิโตจุนทาเทเรนะตัญเยวพนาเปตวานัสสะทลังสมุทิตวาจะอาพาธาตัมหวิทัสสิทานะโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตหันตุสัพพทาปหินาเตจาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาตกิเลสาวปตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตหันตุสัพพทา บูรพา รัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตังบูรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอคเนรสมิง พระพุทธคุณังอคเนรสมิงพระธรรมเมตังอคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ หรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปะจิมรัสมิง พระพุทธคุณังปาจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปาจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกโลกพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิง พระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์ เสนียจันไลวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิง พระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปฐวีรัสมิงพระพุทธคุณัง ปฐวีรัสมิงพระธรรมเมตังปฐวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไลวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสาพุทธชาลปริเขเตรักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสะ ปัจเจกพุทธชาลปริเขเตรักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสะ ธรรมชาลปริเขเตรักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสะสังฆชาลปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อสังวิสุโลปุสาภุพะเยปัจจโยปัญเยปัจจโยอิทิริทิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสเจเตนะโมศาสเนโตเทวินโทเทพจักขุงวิโสทยิสัพพชิจามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะโอนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสัสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ พุทธังเมฆนิมิจิตังมะอะอุธัมมังเมฆนิมิจิตังอุอมะสังฆังเมฆนิมิจิตังอมะอุ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวเรจมหาเทลังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายจงวินาศสันติ นะนามะอาอุคเตสิคเตสิกิงกาลานังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ พระพุทธังปิดพระเจ้าแผ่นลิปิดแล้วอย่ามาพระธัมมังปิดพระเจ้าแผ่นลิปิดแล้วอย่ามาพระสังฆังปิดพระเจ้าแผ่นลิปิดแล้วอย่ามาทั้งคุณผีคุณคนและมนต์คาถาจงอย่าได้เข้ามาใกล้เจ้าของอยู่ไหนจงกลับไปหาเจ้าของของตนเองพุทธังกันตังธัมมังกันตังสังฆังกันตังกันด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังคลาดแคล้วธัมมังคลาดแคล้วสังฆังคลาดแคล้วพระเจ้าเกิดแล้วเอหิสวาหะ